ครับพี่น้องวันนี้มากันทรลักษ์อีกแล้วเด้อ มีงานผลไม้พี่น้องตั้งแต่วันอังคารมาเนี่ย มาขายเสื้อผ้า วันนี้แวะมาขายเสื้อผ้าก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งไอ้ งานแฟร์พี่น้องตอนนี้อยู่งานแฟร์อยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องชม งานแฟร์อยู่ อยู่อำเภอกันทรลักษ์ครับพี่น้อง ว่ามีอย่างไรครับ ไป เดี๋ยวพาชมพี่น้อง ว่ามีอย่างไร งานแฟร์นี่ก็จัดใส่งานผลไม้พอดีฝนก็ลิ่นลิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนกำลังลิ่นเลยลิ่นเต็มคืนเลยล่ะ เสื้อผ้าหลายๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเที่ยวตลาดนัดกันทรลักษ์ มีงานแฟร์นำ งานผลไม้ พร้อม เวลาพี่น้องได้สิพาแวะไปเบิ่ง ไก่ละ โอ้ทุเรียนนะมี ฝนเลื่อนอยู่พี่น้อง ผลไม้ยังไม่ทันได้มาลงอยู่
ห้าสิบบาทเจ็ดคู่ร้อยค่ะ รถพิเศษ เท้าเด็กจากโรงงานสามคู่ห้าสิบบาทเจ็ดคู่ร้อยค่ะ รถพิเศษ เท้าเด็กจากโรงงานสามคู่ห้าสิบบาทเจ็ดคู่ร้อยค่ะ
โอ้ กระต่ายก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่แหละมองงานผลไม้เพิ่นกำลังมาพี่น้องเอ้ย ทุเรียนโอ้สิ คนทุเรียนมาแล้ว งานผลไม้กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ ฝนก็ลิ่นๆอยู่ตาย ทุเรียนภูเขาไฟพี่น้องเอ้ย เออพี่น้อง ฝนกระลิน มันหนึ่ง นี่พี่น้องได้เข้าไปข้างใน โอ้ โอ้ใหญ่ๆเสียจักบาทเลย
สามร้อยเศร้าครับ
โอ้ใหญ่เลยเนาะปลูกไป โก้เลย นี่แหละพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟอ้อย
ว่าทุเรียนใน หมอนครับมันมีพันธุ์ภูเขาไฟครับ
จัน บ่
ก็เป็นพวกหมอนพวกอย่างครับทุเรียนบ้าน ของบ้านเฮาครับมันบ่มีเด้อครับพันธุ์ภูเขาไฟหาใส่มันเป็นดินครับที่เขาโฆษณา
บ่ เป็นดินน้ำดินเนาะ
ครับผม
สามร้อยห้าสิบ
อ่าที่หา
อ๋อ
ต้นละเท่าใดหมอนทอง
พันธุ์ สามร้อยเศร้าครับ
อ๋อ
มีพวกอันนั้นจะเป็นก้านยาว
อ๋อ
แต่ทุเรียนทุเรียนบ้านเฮาอยู่แต่บ่มีพันธุ์ภูเขาไฟครับ
อ๋อครับผม อ่า
จะได้ขายเลย
เด้อพี่น้องเด้อ ท่านผลไม้
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเอาอยู่ดอกข้อยว่า
โอ้คนของหลายไงพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อผักผลไม้
สิมานำข่อยก็บ่จักเด้อ
โอ้ ก็สวยงามก็มี
ผู้ใหญ่เขา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยปลาเข็ง ใหญ่งามเลย โอ้พี่น้อง นี่ตัวอย่างเรียบร้อยก็มี อย่างเรียบร้อย
ซื้อไว้ได้นี่ซื้อไว้ได้เด้อมันก็ซื้อได้นี่ แต่ถามมาที่มาเป็นเลขเป็นเลขซื้อได้ยังซื้อแล้ว นี่เรียกว่าอะไรนี่เลข ถือรางวัลที่หนึ่งนี่แม่ ตาหันเลย จะได้พ่อกันเวลานี้ถึงที่หนึ่งนี่เนาะ คือดีมาอย่าบริเวณตลาดนัดนี่ ครับ เนาะ ซื้อไว้ เมื่อก่อนกับไปพ่อกับพี่น้องอยู่ที่ บ้านเปือยอำเภอพายุ ชื่อว่าแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมแล้วเป็นโรคอันนั้นเป็นโรคเกลื่อนด่าง มาใส่สบู่น้ำผมหลดเกลื่อนด่างแล้วยุ่มเข่ายุ่มเข่าก็เป็นตั้งเงิดพะโลกพะงาน อันยังกี่เกลื่อนด่างกันยังสีเศร้าเสยสบู่ยังสีกระดอกกระเดียนว่าสัน วันนี้ก็อยากใส่เมดบ้านครับพี่น้องโควิดมาก่อนมันพระท่านนี่ไปเมื่อวานนี้ นะครับหัวเพื่อนนั้นมาขายนะครับผาปูที่นอนพ่อกันอยู่ที่
โอ้หาแนวกินบ่มีเลย
นะครับอุบัติเหตุที่นะครับรถ
อาหารสุก
เรียกเรื่องทางทาง
ๆไปซื้อเพิ่นบ่พี่น้องตลาดใหญ่แฮง
เลขที่ก็เอา
กันทรลักษ์ตลาดใหญ่
เลขผู้ก็คือสี่เก้าศูนย์
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวเลย โอ้ส้มงัว
สิบบาทครับสิบบาท
ส้มงัว
เจ็ดห่อห้าสิบครับ
ส้มงัวปลา โอ้เขียเต็มจ้อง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  โอ้งอก นี่แหละพี่น้องโอ้ยต้นทุเรียนหลายแห่งอะ เออ ทุเรียนใหญ่แล้ว มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ต้นไม้ต้น อะไร นี่เบิด ต้นสตอก็มี โอ้ งานผลไม้ พี่น้องเอ้ยงานผลไม้อยู่สีไอ้ กันทรลักษ์ มาเลือกเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ต้นไม้ต้น ไปปลูกนี่ บ่เงาะบ่เงอะมีเบิด โอ้บ่เงาะ เครื่องใส่ก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมอนทองก็งามแต่ว่า อยากได้แท้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเลือกเสื้อเด้อ
ว่าเสื้อเท่าไหร่น้ำหอมนี่ เออแม่ถามแป๊บนึงบ้านปลูกแล้วเอาไปลองพืช จะสักคนปลูกแล้ว
เอ้ยพี่น้องหลายเลย
เออ ผักไม่รวย
โอ้ ดินก็มีดินภูเขาไฟว่าซั่น ดินก็มาขายได้
ดักโอ้โหดักโก
โอ้ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อเดี๋ยวจะพาเที่ยวพาเลาะไปนำตลาดนำไร่ละบ่ได้ไปหาไกลดอก อ่ะอย่าลืมกดติดตามเด้อ ขอบคุณครับ